สวัสดีครับ พบกับครูจัดให้ฟรีสไตล์อีกเช่นเคยนะครับ พบกันยามค่ำคืนนะครับ อาจจะ ใช้แสงจาก สตูดิโอจำเป็นของผมเช่นเคย วันนี้ผมสั่งของมาอีกแล้วนะครับ นี่เลยนะ อันนี้เป็นชาเขียวนะครับ ก็จะมาพูดมาคุยให้ฟังว่าชาเขียวนั้น ใครที่ตัดสินใจจะกินอยู่เนี่ย ควรจะกินไหมนะครับ ควรจะกินดีหรือไม่ เดี๋ยววันนี้เราไปพูดคุยกัน ในฐานะที่ทดสอบมาอีกแล้วเช่นเคย นะครับ หมดชาเขียวไป2ห่อแล้ว อันนี้ห่อที่3นะครับ ห่อที่3แล้วนะ ก็จะไปฟังกันว่ามันประโยชน์มันเป็นยังไงบ้าง ผมกินเองแล้วมันเป็นยังไงครับ ไปดูกันครับผม อันนี้ครับจากร้านเดิมนะครับ พะเยาเหมือนเดิม Coffee Roaster เหมือนเดิมนี่ครับ บรรจุมาดีอยู่ แต่ผมแกะไปแล้ว <laughs> นี่ครับเหมือนเดิมนะครับ250 ซีซีก็เหมือนเดิมนะครับ ก็เก็บได้8 เดือน อันนี้เป็นชาเขียวใบนะครับ ใบนะครับ ใบชาเลยนะครับ การดื่มชาที่มีประโยชน์ก็ควรจะดื่ม เป็นใบ ก็ดีนะครับ แล้วก็การดื่มก็ไม่ควรเพิ่มอะไรเพิ่มเติมนะครับนะไม่ควรใส่อะไรเพิ่มเติมเลยนะครับกินให้ได้ประโยชน์จากชาจริงๆนะครับ ก็ไม่ควรจะใส่นม ไม่ควรใส่น้ำตาลนะครับ แล้วก็ครีมเทียมหรืออะไรอย่างอื่นเข้ามานะครับ หรือใครจะใส่มะนาวก็ได้ แต่ว่า ก็จะดี แต่ว่าไม่ควรจะใส่พวกที่มันมีน้ำตาลหรือ สารอื่นที่ให้ความหวานนะครับเนาะผมว่านะสำหรับผมเองนะ แต่สำหรับคนที่อื่นๆผมไม่รู้ แต่ว่าสำหรับผมเองที่กินให้มีประโยชน์ ผมก็จะกินแบบนี้แหละนะครับ ผมก็จะ ใส่โดสไม่เยอะ ผมก็จะใส่พอประมาณกะเอาว่าไม่เข้มข้นมาก เพราะว่า ชาเขียวมันมีคาเฟอีนนะครับเนาะอย่างที่บอกกันนะครับ แล้วก็ไม่ควรจะไปกินหลังบ่ายสองนะครับ ควรจะกินช่วงเช้าหรือช่วงเที่ยงบ่ายโมงก็ได้ นะครับ ถ้าเกินบ่ายสองบ่ายสามไป มันอาจจะมีคาเฟอีนไง อาจจะนอนไม่หลับสำหรับคนที่อะไรอ่ะที่ดื้อนะที่ดื้อคาเฟอีน เพราะว่ากินบางคนกินเข้าไปแล้วไม่สามารถนอนได้ แต่อย่างผมในทุกวันเนี้ยถ้ากินแล้วก็หลับเหมือนเดิมแหละ <laughs> มันเพราะว่ามันเริ่มหลับง่ายแล้วนะครับ เพราะว่าสมัยนั้นหลับยากแต่ปัจจุบันนี้เรียนรู้กับการ นอนหลับนะครับได้ดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสรรพคุณมันดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ เรามาเปิดไปพร้อมกันแล้วก็มาพูดถึงสรรพคุณนะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่รักสุขภาพนะครับนะอันนี้เป็นชาเขียวใบเลยนะครับ ไม่ได้เป็นผงนะครับนะผมจะชอบ นำมากินแบบนี้แหละนะครับ ก็จะชงนะครับ แล้วก็จะมีเครื่องกรอง เอา เพราะว่ายังไม่มีเครื่องไม่มีเงินซื้อเครื่องต้มก็จะ กรองเอากรองใบชาเอานะครับ ข้อแรกเลยนะครับก็ ใช้ดับกลิ่นปากนะครับ ลดแบคทีเรียในช่องปากนะครับ ได้เป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่า สารสกัดจากชาเขียวนั้นนะครับ ช่วยในการยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียได้ดีนะครับนะเขาบอกมาอย่างนั้นนะครับ ก็จะป้องกันฟันผุป้องกัน อาหารเป็นพิษนะครับนะก็ยับยั้งแบคทีเรียในช่องปากนะครับนี่ครับเป็นชาแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ เป็นผงๆมาแล้วนะครับ อัดมา บดมาละเอียดเลยนะครับ โอ้ยหอมมากครับโอ้ยหอมมากครับโอ้ยหอมมากครับพี่น้องผมพูดตรงๆเลย หอมนะครับเนี่ยผมก็ซื้อมาหลายรอบแล้วแต่ว่าผมเพิ่งมารีวิวให้ดูเพราะว่าผมชอบทดลองก่อนนะครับ ว่ามันได้ประโยชน์จริงไหมนะครับ ในข้อที่2นะครับช่วยลดน้ำหนักเลยนะครับ เพราะว่าสารแคททีซินเนี่ยนะครับที่พบมากในชาเขียวนั้นนะครับ มี ฤทธิ์ช่วยเพิ่มการเผาผลาญนะครับอย่างที่รู้กันนะครับ เพิ่มการเผาผลาญไขมันเป็นอย่างดีนะครับนะส่วนใครที่ สนใจอยู่ในการลดน้ำหนักเนี่ยกินได้นะครับดีด้วยนะครับนะ มันมีคาเฟอีนน้อยกว่า มีคาเฟอีนน้อยกว่าอะไรน้อยกว่ากาแฟนะครับนะ ดังนั้นแล้วควรน่าจะศึกษาเพราะว่าหอมมากนะครับ โอ้ยหอมจริงๆนะครับ พี่น้องเอ๋ยนะครับ นี่ชาเขียวจากร้านนี้นะครับ ขอ รีวิวร้านให้เขาด้วยแล้วกันนะครับ มีกระปุกเช่นเคยนะครับ เหมือนกับคลิปที่แล้วเลย เพราะว่ากระปุกนั้นดีที่สุด นะครับ สามารถเก็บรักษาได้ดีนะครับ ชาเขียวก็จะปิดฝาให้แน่นเวลากินก็เหมือนกัน ก็จะเก็บได้นานหน่อยนะครับนะ ข้อต่อไปเลยนะครับ ช่วยให้ผ่อนคลายอารมณ์นะครับนี่ช่วยให้ผ่อนคลายอารมณ์ได้ด้วยนะครับ เพราะว่า เวลากินเข้าไปแล้วทำให้สดชื่นนะครับเนาะนะครับ ช่วยทำให้หายใจสดชื่นนะครับข้อต่อไปก็คือใช้เป็นยาพอกรักษาแผลอักเสบในร่างกายนะครับ นะผื่นคันพวกนี้นะครับนะใช้ได้นะครับ ช่วยบำรุงผิวด้วยนะครับ นี่ บำรุงผิวได้ด้วยนะครับทำให้ผิวเปล่งปลั่งเลยทีเดียวนะครับนะใครที่สนใจนี่ให้ค่อยๆเทลงไปนะฮะ ว้าวนะครับ เทไปด้วยกลิ่นหอมไปด้วยฮะโอ้โหแบบไม่ต้องบรรยายเลยนะผมเพิ่งจะมา เอามาให้พี่น้องได้ฟังกันนะครับ ปกติ แอบกินอยู่คนเดียวมานานแล้วแหละนะครับนะอันนี้ห่อที่3แล้วนะเนี่ย ชาเขียวนะครับช่วยบรรเทา การปวดศีรษะนะครับภาวะซึมเศร้านะครับใครที่เป็นโรคซึมเศร้าอยู่แก้หวัดแก้ร้อนในนะครับ แก้อาการเมาค้างได้ด้วย <laughs> ต้านอาการอักเสบของร่างกายนะครับไม่ว่าจะเป็นการลดความดันนะครับนี่ใช้ได้ผลเลยทีเดียวนะครับ ป้องกันตับเป็นพิษเนี่ยได้เลยนะครับเนี่ยแล้วก็ เพิ่มจำนวนแบคทีเรียตัวดีในลำไส้นะครับคุณรู้ไหมว่าลำไส้เรานั้นสำคัญมากถ้าลำไส้เรารั่วหรืออักเสบเนี่ยนะครับภูมิแพ้จะเกิดแล้วก็เป็นบ่อกเกิดแห่งหลายๆโรคด้วยนะไม่ว่าจะเป็นกรดไหลย้อนโรคกระเพาะเนี่ยคนที่เป็นลำไส้ไม่ดีนะครับดังนั้นแล้วเนี่ย ควรบำรุงตั้งแต่ลำไส้มาผมเป็นมานานแล้วนะแต่ว่าผมเริ่มขับถ่ายได้ดีช่วงหลังๆมานี่นะครับเนาะ นี่นะครับประโยชน์ ของเขา ห่อนึงเนี่ยพอดีเลยนะกับกระปุกเนี้ยซื้อมา20 บาทเองนะครับเนี่ย พอดีเลย นะครับกินก็หอมหอม โอ้ยหอมจริงๆครับหอมมากนะครับเขาของเขาดีนะฮะเป็นชาเขียวธรรมชาตินะครับที่ น่าสนใจ <laughs> น่าลอง <laughs> ลองมันละลองมา2แล้วอันนี้อันที่3นะครับก็ จะสนับสนุนเขาต่อไปแหละเพราะว่า เขาก็ ของมาดีจริงๆแล้วก็ กินแล้วมันดีนะครับก็รู้สึกดีตามที่เล่าให้ฟังนั่นแหละว่ามัน ผมทดลองแล้วผมถึงเอามาให้ ถึงกล้ามาออกอากาศนะครับว่ามันเป็นยังไงเพราะว่าการที่เรา ไม่ได้ลองเองเราไม่รู้นะครับแต่สำหรับคนที่กินไม่ได้ก็ไม่ต้องกินนะครับเพราะว่า อาจจะร่างกายมนุษย์มันไม่เหมือนกันนะครับเราควรฟังเสียงสัญญาณร่างกายของตัวเองเป็นหลักนะครับแน่นอนข้างต้นที่เรียนไปว่าชาเขียวนั้นมีคาเฟอีนนะครับอย่างน้อยๆมันก็ไปกระตุ้นให้ระบบประสาทเรากระปรี้กระเปร่าถ้าใครกินได้ตอนเช้าก็จะดีแต่ผมก็กินในช่วงเช้าถึงเที่ยงเพราะว่าก็จะนำไปกินหลังอาหารนะครับหลังอาหารในช่วง1 ชั่วโมงงั้นแล้วชาเขียวก็มีประโยชน์หลายๆอย่าง ในที่เล่าไปนั่นแหละแต่มันก็มีมากกว่านั้นแหละนะครับใน หลายๆคนที่กินอยู่ก็อาจจะรู้นะครับบางคนเน้นอย่างเดียวเลยเน้นคือการเน้นลดน้ำหนักนะครับเน้นลดน้ำหนักทำไมมันถึงลดน้ำหนักได้ก็เพราะว่ามันมี คาเฟอีนมันไปขับปัสสาวะของเรานะครับพูดจริงๆมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกแต่ว่า ประโยชน์อย่างอื่นมันก็มีทั้งนั้นแล้วมันก็มีทั้งประโยชน์ทั้งโทษแหละนะครับเนาะไม่เหมือนก็เหมือนกับกาแฟนั่นแหละดังนั้นแต่ว่าชาเขียวจะมีคาเฟอีนน้อยกว่ากาแฟนะครับดังนั้น ก็ควรจะ ถ้าเลือกได้ค่ะถ้าอยากให้ เลือกเป็นชาเขียวก็ได้นะครับหรือจะเป็นกาแฟก็ไม่ผิดหรอกถ้าเรากินในปริมาณที่มันพอดีถ้าเรากินในปริมาณที่มากเกินไปมันก็จะส่งผลไม่ดีต่อร่างกายนะครับประโยชน์ของเขานะครับอีกนิดนึงก็แล้วกันก็อย่างที่บอกครับว่า มันมีสารต้านอนุมูลอิสระอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวนี้หรือ โกโก้ก็แล้วแต่นะครับถ้างั้นแล้วเนี่ยมีสารต้านอนุมูลอิสระอยู่ในใบชาเขียวถ้างั้น มันก็ต้อง กินก็ต้องให้ได้ประโยชน์มากที่สุดก็ไม่ควรจะไปเติมน้ำตาลเข้าไปเพราะว่าน้ำตาลเป็นบ่อเกิดแห่งการอักเสบของร่างกาย ทุกๆอย่างเลยถ้างั้นแล้ว มันก็ไม่ดีแต่ถ้ากินพอดีมันก็ไม่เป็นไรหรอกนะผมก็ไม่ได้ไปโกรธอะไรให้น้ำตาลหรอก <laughs> แต่ว่าถ้าคนกินปริมาณที่มันดีมันก็ดีสำหรับน้ำตาลแต่ถ้ากินปริมาณมากเหมือนผมที่ผ่านมามันก็ไม่ดีดังนั้นทุกวันนี้ผมเลยตัดเลยผมไม่กินเลยนะครับผมก็จะมากินชาเขียวก็กินชาเขียวแท้ๆนี่แหละ แท้ 100% แล้วก็ไม่ผสมอะไรเลยนะครับก็กินแบบเป็นชาจริงๆนะครับแล้วก็ ชาเขียวนี่ก็ลดการอักเสบอยู่แล้วนะครับแน่นอนร่างกายเราถ้าสะสมนานๆมันก็จะหลักอักเสบในเส้นเลือดดังนั้นถ้าเราลดการอักเสบได้ความดันก็ไม่มีโรคเบาหวานก็จะดีขึ้นบางคนอาจจะหายแต่มันก็ไม่ได้ว่าหายตลอดไปแต่เราต้องดูแลถ้าไม่อยากกินยาก็ดูแลมันต่อไปนั่นเองนะครับเพราะว่ายาทุกอย่างมันเป็นแค่การลดให้มันดีลดปริมาณเช่นเบาหวานก็ ลดน้ำตาลแค่นั้นกินยาไปเพื่อลดน้ำตาลจริงๆเราลดเองได้เราก็ควรจะลดนะครับเนาะแล้วก็ ปกป้องกระดูกอ่อนนะครับลดการเสื่อมของข้อต่อต่างๆนะครับอันนี้เพิ่มเติม อยู่ใน ที่จะมาพูดให้ฟังแล้วก็ เป็นเรื่องของเกี่ยวกับหัวใจและก็กล้ามเนื้อนะครับบำรุงหัวใจและกล้ามเนื้อนั่นเองนะครับแล้วก็รวมไปถึงช่วยลดอัตราการเติบโตของเซลล์เนื้อเยื่อที่ผิดปกติในมดลูกนะครับสำหรับผู้หญิงนะครับครับยังไงก็ตามก็ให้บริโภคแต่เพียงพอดีนะครับสำหรับคนที่จะบริโภคชาเขียวนี้นะครับก็ให้บริโภคแต่ปริมาณที่เหมาะสมนะครับส่วนผมก็เหมาะสมนะครับกินวันละครั้งแค่นั้นเองนะครับแล้วก็คนที่เป็นเด็กนะครับและสตรีมีครรภ์ก็ไม่ควรกินเพราะว่ามันมีคาเฟอีนนั่นเอง แต่บางคนเขาก็บอกกินได้เพราะว่ามันเป็นถ้ากินในปริมาณน้อยจริงๆเนี่ยสามารถกินได้คนท้องกับเด็กก็กินได้เพราะว่ามันไปกระตุ้นประสาทให้กระปรี้กระเปร่า แต่คุณต้องดูปริมาณด้วยนะครับอันนี้ผมฟังมาจากหลายๆหมอและก็หลายๆเว็บไซต์นะครับ กินได้แต่คุณก็ต้องกินให้เป็นนะครับไม่มีอะไรที่กินแล้วเกินแล้วมันดีจำไว้นะครับกินพอดีมันจะดีต่อสุขภาพทุกอย่าง ถ้ากินพอดีในปริมาณที่เหมาะสมแก่ร่างกายที่กำหนดนะครับที่เพราะว่าร่างกายของมนุษย์เราเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับบางคนก็จะ มีถังที่ใหญ่ เหมือนกับรถยนต์นี่แหละนะทั้ง รถใหญ่ก็จะมีถังน้ำมันที่ใหญ่สามารถวิ่งได้หลายกิโลเมตร แต่ถ้ารถเล็กมันก็วิ่งได้น้อยใช่ไหมครับดังนั้นแล้วคนก็เหมือนกันยิ่งเติมยิ่งเติมยิ่งเต็ม ถ้าเติมแล้วใช้ มันก็ค่อยเติมเต็มแล้วใช้ไปใกล้จะหมดค่อยเติมใหม่มันก็จะอยู่ได้นานๆนานๆนานๆแต่ถ้าเติมเติมเติมโดยไม่เอาออกไปใช้เลยเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นก็คิดเอาเองแล้วกันนะครับ <laughs> ว่าอะไรจะเกิดขึ้นโอ้ไม่อยากจะพูดเลย ถ้ากินแล้วไม่มีใช้อะนะครับนี่ก็คือนำมาฝากเล็กๆน้อยๆก็แล้วกันสำหรับประโยชน์ของชาเขียวผมก็ไม่ใช่ รู้ทั้งหมดหรอกนะครับแต่ผม นำมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังว่าผมกินแล้วมันก็ดีขึ้นนะในเรื่องของเบาหวานความดันของผมเนี่ยนะครับแล้วก็รวมไปถึง มันก็ระบบประสาทตื่นตัวนะครับนะประมาณเนี้ย ก็ดีขึ้นนั่นแหละก็ดีกว่าไป ใช้คาเฟอีนจากแหล่งอื่นสมัยก่อนกิน M150 กินอะไรพวกนั้นกระตุ้นเวลาขับรถแต่ทุกวันนี้ก็ชาเขียวบ้างกาแฟดำก็ได้ก็ ไม่เป็นไรนะครับไม่ทำให้ความดันขึ้น ในส่วนตัวผมนะมันไม่ทำให้ความดันขึ้น นะครับเพราะว่าผมกินในปริมาณที่มันเหมาะสมและพอดีสำหรับตัวผมผมกินเยอะ มันก็เกิดผลเสีย มันก็ต้องทดลองนะครับว่าคุณกินได้แค่ไหนไม่มีใครบอกคุณได้นะแม้แต่หมอเขาก็บอกคุณไม่ได้ บางคนก็บอกว่ากินช้อนสองช้อน ถ้ามันเกินร่างกายคุณมันก็เกินแต่ถ้าเราต้องทดสอบร่างกายเราว่ามันรับได้แค่ไหนนะครับโอเคฝากไว้สำหรับคลิปนี้นะครับก็นำมารีวิวชาเขียวกันให้ดูในวันนี้ก็ดึกแล้วแหละเดี๋ยวผมจะไปนอน ผมว่าจะไม่ทำคลิปแต่ว่ามันก็ ไม่ค่อยจะมีคลิปลงก็เลยทำให้ฝากพี่ๆน้องๆกันก็นี่แหละครับเนาะชาเขียวน่ากินนะครับเนาะก็ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละครับนำมาฝากสาระเล็กๆน้อยๆนะครับในการ รับชมรับฟังก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาดูกันสำหรับคนที่รักสุขภาพคนที่จะลดความอ้วนกันอยู่ ก็สามารถปรึกษาผมได้นะครับผมให้ ID Line ไว้แล้วนะครับก็ยังไงก็ผม ก็ศึกษามา ในระยะเวลาปีกว่าๆนี้นะครับ ดัง <coughs> นั้นก็แบ่งปันกันได้นะครับก็แบ่งถ้าฟังแล้วไม่ชอบก็ไม่เป็นไรครับเช่นเคยไม่ชอบก็กด dislike ก็ได้นะครับส่วนคนที่ชอบก็กดไลค์ก็กดแชร์ก็ขอบคุณมากสำหรับคลิปนี้เอ่ยครับว่าสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบาย ว่า ตอนเช้าผมไม่ค่อยกินข้าวอ่ะผมไม่มีเวลาจะกินไม่กินข้าวอ่ะกินอาหารข้าวจะเป็นผักแทนข้าวผมสามารถกิน1ชั่วโมงได้นะผมกิน1ชั่วโมงเลยนะ บางวันก็ไม่ถึง1ชั่วโมงงานก็กินอยู่ประมาณ40นาที50นาทีแต่ไม่เกิน1ชั่วโมงที่ผมกินนะครับผมแล้วก็ หยุดกิน นะครับ ก็จะฟาสยาวไป แล้วก็ค่อยไปกินอีกมื้อถัดไปดังนั้นผมจะทำอย่างนี้อยู่ตลอดดังนั้นการมีวินัยมันก็จะช่วยได้ในเรื่องของสุขภาพ